เข้าสกัดฟุตบอลวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องนัดสุดท้ายของzidaneกับความสูญเปล่าของฟุตบอลโลก นับตั้งแต่พาทีมชาติฝรั่งเศสครองแชมป์ฟุตบอลโลกในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ชื่อเสียงของซีเนดินzidaneก็โด่งดังขึ้นมากกว่าเดิมหลายเท่าตัวและนั่นทำให้ทุกครั้งที่ตลาดซื้อขายนักเตะเปิดฉากขึ้นม้าลาย juventus สโมสรยักษ์ใหญ่ในศึกกัลโช่เซเรียอา italy ก็จะต้องคอยหาทางรับมือกับสโมสรยักษ์ใหญ่ที่ต้องการดึงตัวเพลย์เมคเกอร์เลือดน้ำหอมไปร่วมทีมเพราะไม่ว่าจะเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อินเตอร์มิลาน และ realmadrid ต่างก็คอยจับจ้องสถานการณ์ของzidaneเจ้าของรางวัลบัลลงดอร์สองสมัยซึ่งzidaneได้รับรางวัลบัลลงดอร์ในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด และ สองพัน และแล้วในวันที่ เก้า กรกฎาคมปี สองพันหนึ่ง ซีเนดินzidaneก็ตกลงย้ายไปร่วมทีม realmadrid อย่างเป็นทางการด้วยค่าตัว เจ็ดสิบหก ล้านปอนด์ซึ่งถือเป็นค่าตัวสถิติโลกในยุคนั้นแต่ด้วยความที่ก่อนหน้านั้นหลุยส์ฟิโก้สตาร์ดังชาวโปรตุเกสที่เพิ่งย้ายมาจากบาร์เซโลนาได้เลือกใส่หมายเลขสิบไปก่อนแล้วจึงทำให้zidaneต้องยอมสวมเสื้อหมายเลขห้าแทนแม้หมายเลขบนเสื้อจะดูแปลกตาแต่ทว่าzidaneก็ระเบิดฟอร์มเก่งกับ realmadrid อยู่หลายปีซีเนดินzidaneที่อยู่ในช่วงฟอร์มพีคสุดพาราชันชุดขาวประสบความสำเร็จถึงห้ารายการตลอดการค้าแข้งในถิ่นเบร์นาเบวไล่เลียงตั้งแต่แชมป์ laliga spain ปี สองพันสอง-สองพันสาม แชมป์ซุปเปอร์โคปาปี สองพันหนึ่ง และ สองพันสาม แชมป์ uefa championsleague ปี สองพันหนึ่ง-สองพันสอง แชมป์ uefa ซุปเปอร์คัพและแชมป์สโมสรโลกในปี สองพันสอง ในขณะเดียวกันzidaneก็ยังเป็นกำลังสำคัญของทีมชาติฝรั่งเศสอีกด้วยแต่ทว่าเรื่องที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นในช่วงกลางปี สองพันหก ซึ่งในขณะนั้นฟุตบอลโลกปี สองพันหก ซินเนดินzidaneสวมปลอกแขนกัปตันทีมนำทัพตาไก่เข้าถึงรอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จzidaneมุ่งหมายอย่างมากที่จะพาทีมชาติฝรั่งเศสคว้าแชมป์โลกเหนือ italy ให้จงได้แต่แล้วในเกมนั้นเขาโดนมาโกมาเตลซี่กองหลัง italy ก่อกวนด้วยการจาบจ้วงถึงครอบครัวมันทำให้zidaneน็อตหลุดและเอาหัวโขกใส่มาเตลซี่อย่างจังสุดท้ายแล้วเขาโดนใบแดงไล่ออกจากสนามจากจังหวะทำฟาวล์ดังกล่าวและทีมชาติฝรั่งเศสก็พ่ายในการโดนจุดโทษในที่สุดความผิดหวังในวันนั้นทำให้zidaneในวัย สามสิบสี่ ปีประกาศเลิกเล่นฟุตบอลโลกทั้งกับทีมชาติและสโมสรอย่างเป็นทางการแล้วการอำลาสนามอย่างฟ้าแลบของzidaneก็สร้างความเสียใจให้กับแฟนบอลราชันชุดขาวอย่างมากzidaneได้กล่าวขอโทษสำหรับพฤติกรรมของตนเองว่าผมรู้ว่ามันเป็นสิ่งที่ผมไม่ควรทำผมต้องการพูดให้ดังและชัดเจนเพราะมีคน สองถึงสามพัน ล้านคนที่ชมเกมการแข่งขันนัดชิงชนะเลิศเมื่อวันอาทิตย์และมีเด็กหลายล้านคนรวมอยู่ด้วยผมต้องการขอโทษพวกเขาแต่ไม่รู้สึกเสียใจกับสิ่งที่ทำเพราะถ้าหากเสียใจก็หมายความว่าผมยอมในสิ่งที่มาเตลซี่พูดออกมาผมสอนลูกๆให้รู้จักเคารพผู้อื่นและสอนว่าพวกเขาก็สมควรได้รับสิ่งนั้นตอบกลับมาผมไม่สามารถปล่อยให้ใครพูดจาดูหมิ่นเหยียดหยามแบบนั้นได้โดยไม่ตอบโต้ออกไปผมทำไปเพื่อปกป้องเกียรติของแม่และน้องสาวของผมผมทำสิ่งที่ผิดพลาดและโดนลงโทษแล้วที่ต้องปิดฉากอาชีพการค้าแข้งในห้องแต่งตัวคนเดียวแต่ผมเป็นคนที่ถูกยั่วยุก่อนและผมก็ตอบโต้กลับไป โดยปกติเรามักจะพูดถึงเฉพาะคนตอบโต้ที่ถูกลงโทษไม่ได้พิจารณาถึงคนที่ยั่วยุซึ่งไม่ยุติธรรมเลยเพราะหากไม่มีการยั่วยุก็คงไม่มีการตอบโต้ที่รุนแรงแบบนั้นและมันก็เป็นการยั่วยุที่รุนแรงมากผมไม่มีข้อแก้ตัวกับพฤติกรรมก้าวร้าวของตัวเองแต่ผู้กระทำผิดที่แท้จริงคือคนที่ยั่วยุคุณลองคิดดูสิว่าในฟุตบอลโลกนัดชิงชนะเลิศเหลือเวลาอีกสิบนาทีก่อนการอำลาสนามของผมแล้วผมทำอะไรแบบนั้นเพียงเพื่อความสะใจอย่างนั้นหรอสุดท้ายแล้วฟุตบอลจึงไม่ได้เป็นกีฬาแห่งความสมานฉันท์ตามที่คนในแวดวงลูกหนังพยายามกล่าวอ้างแต่ข้อเท็จจริงเหล่านี้เป็นการยืนยันว่าฟุตบอลคือการต่อสู้ระหว่างเชื้อชาติและเผ่าพันธุ์โดยลดทอนความรุนแรงต่างๆให้อยู่ในรูปแบบของการแข่งขันและอาศัยกฎกติกามาเป็นข้อตกลงร่วมกันเพียงหลวมๆแต่แท็กติกต่างๆนานาที่เกิดขึ้นในระหว่างการแข่งขันนั้นต่างหากที่เป็นของจริงและเป็นสิ่งที่ทำให้ลีลาการเล่นของแต่ละชาติแตกต่างกันออกไปตามทัศนคติที่พวกเขามีต่อโลกและการช่วงชิงให้ได้มาซึ่งชัยชนะจึงอาจไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจอะไรนักถ้าแฟนบอลทั้งหลายจะไม่เคยคาดหวังให้ฟุตบอลเป็นตัวเชื่อมโยงผู้คนจึงเกิดความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันทั้งโลกตามจุดมุ่งหมายของฟุตบอลโลกที่ควรจะเป็นและเราอาจเรียกความคาดหวังนี้ว่าความสูญเปล่าของฟุตบอลโลกก็น่าจะได้